Momentra ครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากธรรมชาติครับเพื่อการนอนหลับแบบองค์รวมนะครับจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มันเริ่มขึ้นมาจากผู้ที่มีปัญหาในการนอนหลับครับผมคือเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างเรื้อรัง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพบมากขึ้นในกลุ่มประชากรของคนไทยเรา ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับในท้องตลาดในค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ผลิตภัณฑ์โดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดทุกวันนี้ครับจะโฟกัสที่การแก้ปัญหาในระยะสั้น ไม่ได้โฟกัสที่ระยะยาว รวมถึงการแก้ปัญหาตรงนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ผลิตภัณฑ์ของ Momentra ตรงนี้ครับผมเรา มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุของการนอนหลับ ปรับสมดุลสารสื่อประสาทที่อยู่ภายในสมองที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับครับผม Momentra เราเนี่ย เราใช้ สาหร่ายเป็นตัวหลักเลยเป็น key ingredient เลยที่จะช่วยแก้ปัญหาในการนอนหลับตรงนี้ ไปเพิ่มสารสื่อประสาทตัวหนึ่งในสมองครับผมแล้วทำให้วงจรการนอนหลับของผู้ที่มีปัญหาในการนอนเนี่ยกลับเข้าสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่งครับผมคือเริ่มต้นตั้งแต่ตัววัตถุดิบที่เราใช้อย่างที่สาหร่ายที่เราเรียนไปในข้างต้นนะครับผมตัวนี้เราเริ่มใช้นวัตกรรมตั้งแต่การเพาะเลี้ยงสาหร่าย เราคัดเลือกสาหร่ายด้วยตัวเอง เราขยายสเกลเข้าสู่ระดับโรงเรือนครับเราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำนะครับเราขยายผลต่อไปถึงการทดสอบทางคลินิก clinical trial ซึ่งผลก็ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับสามในสี่ของผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยครับให้ผลบวกต่อผลิตภัณฑ์ของเรา มีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีจุดเริ่มต้นมาจากงานวิจัย แต่ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นงานวิจัยหรือองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับมันไปต่อในมุมมองของธุรกิจไม่ได้ สิ่งสำคัญสิ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือการก้าวข้ามจากงานวิจัยไปสู่ภาคธุรกิจ แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมที่จุดเริ่มต้นมันมาจากงานวิจัยเนี่ยเขาจะขาดองค์ความรู้ในด้านของธุรกิจ นะฮะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของภาคธุรกิจนะครับยกอย่างเช่นเซดาตัวนี้ถือว่าเป็น key สำคัญเลยที่ทำให้งานวิจัยและผลิตภัณฑ์รวมถึงนวัตกรรมองค์ความรู้ของเราเนี่ยมันก้าวไปต่อแล้วก็ส่งผลออกมาในภาคของธุรกิจ แล้วก็ออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ครับผมอย่างที่บอกไปว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นที่การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ใช่ เราเล่นที่สารสื่อประสาท ใช่ สารสื่อประสาทที่มีน้อยนะครับในผู้ที่มีปัญหาในการนอนหลับ ตัวของเราจะไปช่วย boost เพิ่มระดับของสารสื่อประสาทตัวนั้นให้เพิ่มมากขึ้น ปรับสมดุลครับผม ปรับสมดุลสารสื่อประสาท แล้วก็ทำให้สมดุลการนอนหลับเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเนื่องจากว่า ไปเล่นเรื่องของการปรับสมดุล เพราะฉะนั้นผลในระยะสั้นระยะยาว ผลกระทบในระยะสั้นระยะยาวยกอย่างเช่น อาการดื้อยา นะครับหรืออาการ yoyo effect ที่เกิดขึ้นหลังจากการหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ กรณีเหล่านี้ครับผมจะไม่พบในผลิตภัณฑ์ของเราครับ